มีไหมใครไม่กินข้าวเช้ามีไหมใครไม่กินอยู่ครับข้าวเช้าเกินอยู่กินอยู่ค่ะเขกินข้วกินสองโมงกินหนึ่กินช่วยถค่ะนี่้าใครไม่ชอบอ่าเด็กๆฟังนะคะถ้าใครไม่ชอบกินข้าวเช้านะคะให้กินข้าวเช้าเยอะๆนะคะข้าวเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้าวเช้านะคะ ถ้าใครชอบกินเต๋มมาม่านะคะมาม่าไม่มีสารอาหารนะคะในการให้พลังงานตอนเช้านะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้าวเช้านะคะมีประโยชน์มากทานให้ดีๆนะคะทานมากินข้าวเช้ากันเยอะนะคะใครที่ไม่อยากกินนะคะฝืนกินนิดนึงนะคะเพราะมันจะให้พลังงานของเราในตอนเช้าในการทํางานนะคะการอาบน้านะคะ หนึ่งวันอาบสองครั้งนะคะหนึ่งวันอาบสองครั้งเช้ากับเย็นนะคะคแล้วก็การดื่มนมนะคะหลายคนเช้าและดื่มก่อนนอนก็ได้นะคะหลายคนนะคะอาจจะอู้บางบางคนนะคะกินวันหนึ่งสามเวลาเลยก็มีนะคะการดื่มนมนะคะบางคนนะะกินสี่เวลาสี่เวลายัางไงนะคะ,ะเช่นเช้า บางคนกินช้าบางคนกินตรงวันด,ด้วยบางคนกินเย็นและก่อนนอนด้วยนะคะเป็นสี่ลาคะซึ่งก็นมนะคะนมที่มีประโยชน์มากที่สุดก็คือนมจืดของเรานะคะนมจืดที่ไม่มีสารเคมงหรือไม่มีน้ําตาลนะคะเข้ามานะคะนมจืดออกินุกเวลาครับอ่าจะช่วยให้เรานะคะถหากินทุกเวลาก็ต้องกินบดหมี่บดเว้นตัว กินแค่เช้ากับเย็นก็ได้นะคะอ่าทีนี้เด็กๆมีใบงานกับทุกคนแล้วใช่ไหมคะมาทีนี้ครูจะพาทาใบงานนะคะเอาใบงานขึ้นมาทําไปพร้อมกับนม่มีใบงานครับไม่มีใบงานทําใส่สมุดหรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้ทีหลังได้ใช่ไหมเดี๋ยวครูส่งให้ทีหลังนะคะก็เปิดเลยตรงลิงก์ครับ โ okay. อเคอะถ้างั้นก็ฟังไปด้วยนะคะฟังไปด้วยที่ดีนะคะคนที่ทําเสร็จแล้วก็ฟังไปด้วยนะคะว่าทาถูกหรือเปล่านะคะหรือถ้าทําถูกแล้วก็ถือว่าเด็กๆมีความเข้าใจและเก่งมากๆนะคะนี้จะทําไปพร้อมกับคุณครูนะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วดูตามคุณครูเลยนะคะข้อที่หนึนะะ่งข่าค่ะ ะค,ะคำสั่งเขาบอกว่าค้ามชี้แจงนะคะให้นักเรียนขีดถูกลงในช่องว่างข้อที่ควรปฏิบัตินะคะข้อไหนที่ควรปฏิบัติให้เด็กๆติ๊กถูกนะคะและกาผิดลงในช่องที่ไม่ควรปฏิบัติอันไหนมันไม่ดีต่อร่างกายนะให้เด็กๆกาผิดนะคะอะะข้อที่หนึ่งนะคะผูถามว่าข้อหนึ่งแปรงฟันก่อนนอนทุกวันมีประโยชน์ต่อสุขภาพไหมคะมีไหมคะ มีค่ะอ่ามีอ่ามีติ๊กถูกไปนะคะการไปฟังฝอนทุกวันนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะให้ต uhh exactly ิ๊ถูกไปเลยนะคะอ่าข้อที่สองนะคะอาบน้ำาย่างน้อยวันละสองครั้งใช่ไหมคะใช่ค่ะได้ค่ะ คุณปูณครับตอขอแล้วนะคะใบงานอันนี้ผมไม่มีอ่าไม่มีเดี๋ยวดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้คุณพยำชั้นนะคะส่งส่งไปให้ในไลน์นะคะอ่าออข้อหนึ่งไปแล้วนะคะแปรงฟัน่อทุกวันนะคะข้อสองอาบน้ําอย่างน้อยวันละสองครั้ง,งถูกนะคะข้อสามค่ะเอามาดูก้อนะ รับประทานอาหารสุกๆดิบๆดีหรือไม่ดีคะไม่ดีค่ะไม่ดีนะคะรับผิดเลยนะคะเราต้องหินไปตอบว่ากินข้าวใหม่เสมอนะคะในช่วงนนี้นะคะเป็นโควิดอยู่เราก็ต้องกินอาหารที่สุกใ่อยู่เสมอนะคะหรือกินอาหารผ่านความร้อนนั่นเองน้าไม่เก็บน้ำใหม่สิมันไม่โตเนี่ย ข้อที่สี่ทไปค่ะต่อไปข้อที่สี่อมลูกอมก่อนนอนทุกคืนดีไหมคะอมลูกอมไม่ดีค่ะไม่ดีค่ะไม่ตาจะบาดลงไปนะคะมีลูกอมก่อนนอนไม่ได้นะคะเดี๋ยวทำให้ปัดวงจันนะคะเด็กสาวลงเด็กหญิอะค่ะโอเค ลองสูบบุหรี่หรือดื่มสุราดีหรือไม่ดีคะไม่ดีค่ะไม่ดีนะคะไม่ดีอ้าวตากระบะไปนะคะเข้อต่อไปนะคะต่อไปในข้อที่หกนะคะ ความจิตใจล่าเลงอยู่เสมอค่ะใช่ค่ะความจิตใจล่าเลงอยู่เสมอถูกนะคะอ่าหนึ่งสองสามเรื่องอ่ะขันหนึ่งก็หมดแล้วคะคันไหมคะโอ้โหคันหมดทุกข้อคันหมดทุกข้อนะคะเพราะว่าคุณเล่บอกให้ดูไปแล้วให้เผื่อผิด คอค่ะเ้อค er ่ลค่ะอ่าหแล้วนะคะต่อไปนะคะข้อเจ็ูเต็มได้าอีกนิดนึงนะคะดคดีค่ะหทจิตใจกลับไปแล้วเนาะข้อที่เ็เขาถามว่าล้างมือเฉพาะก่อนรับประทานอาหารริ่งถูกไหมคะดีค่ะ ลาเฉพาะก่อนรับประทานอาหารจริงหรือไม่ดีค่ะการล้างมือนะคะการล้างมือก่อนรับอาหารก็ใช่นะคะหรือล้างมือทุกครั้งก่อนและเข้าห้องน้ําก็ได้นะคะแต่อันนี้ถือว่าจริงนะคะกากบาดไม่นะคะ ข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดอาหารในแต่ละวันให้ครบห้วนจริงหรือไม่คะจริงค่ะจริงนะคะกินอาหารให้ครบห้วนนะคะร่างกายจะไ,ได้แข็งแรงคะ่ะท่านไหมคะข้อแปดท่านไหมคะท่าน,นะค,ะาารครับท่านครับอ่าข้อที่เก้านะคะข้อเก้าแล้วนะคะ รับประทานอาหารเฉพาะอาหารที่ชอบได้หรือไม่ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะเราจะกินอาหารแต่เฉพาะที่เราชอบไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำจะไม่กินนะเพราะฉะนั้นการกินไปกอต่อไปเป็นน้ำคุณอู๋อ่ะข้อสิบนะคะข้อสิบโอ้ข้อสิบข้อสุดท้ายแล้วนะคะออกกายสม่ำเสมอใช่ไหมโอ้ไม่ค่ะ เอ,เอ่อกำลังกายสมัครใช่ทสิแม่งแย่ว ใล้่สิบถึงข้สิบแล้วบ้างได้ค่ะบมเสร็จยแล้ค่ะแล้วก็เขียนชื่อแ้วค่ะน่แล้วค่ะเขียนชื่อแล้วนเขียน่ลยนะคะเขียนแล้วคะเขียนแล้วค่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 ะยเขียนแล้วค่ะ ชั้นเล็กที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณครูโอเคครับแล้วโน้ทายทุกสองทุกอ่าทายมาถามเด็กๆชั้นป .2 ก่อนเด็กๆชั้นป .2 ชอบเต้นไหมคะชอบหรือไม่ชอบไหมไม่ไม่ช่ะไม่ใช่เออจะเป็นการอรกก๊าซายใช่ไหมลูกไหมคะชอบค่ะชอบครับ หมอบค่ะโอนิวเกเบพุดบังลมอาทิตย์หน้านะคะเราจะมาออกกําลังกายโดยการเดินอยู่กับที่นะคะเราจะเดินกับที่เราเดินแบบไหนนะคะจัดสรีระของเราเราจะเดินยังไงครับเดินอยู่กับที่เรามาดูกันเนาะอ่าดนซ่าดรามเบลมาดีอย่างไรซิการยืดเหยียบร่างกายนะคะก็คือการหมาบๆนั่นเองนะคะจะพาทำ เด็กๆลองยุกเขียนมาสิเหมือนปีกชิงอ่ะสิยกยุกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะพาทำนะคะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะพาปฏิบัติพายืดแขียนนะคะคล้ยายๆนะคะเอ็นด์สายเดี๋ยวจะพาทําเลยที่หน้าปฏิบัติเดียวนะคะจะไม่เขียนแล้วนะคะจะปฏิบัติค่ะพาออกกันแะคะ อาจจะมีวีดีโอให้ดูด้วยนะคะนะบางทีเด็กๆอาจาจะได้อัดวีดีโอส่งครูด้วยนะคะว่าให้ทําอะไรนะคะอย่างเช่นของนะคะการเรียนรู้ของเรานะคะก็จะมีการเดินอยู่กับที่นะคะการยืนทรงตัวด้วยเท้าข้างเดียวนะคะดูซิว่าใครจะทรงตัวได้ไน,น,นะคะการทรงได้เดี่ยวคะ่ะ แล้วก็การกระโดดท่ากบนะคะแล้วก็มีการลุกนั่งนะคะกระโดดกรบกระโดดยังไงให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้ได้สักสามครั้งถึงนะคะอ่าโอ้หลายคนน่ะคิดว่าน่าจะปฏิบัติอ่ะครูถามความคิดเห็นของนักเรียนชั้นปสองก่อนนะคะเอาความคิดเด็กๆนะคะเด็กๆว่าปฏิบัติกับเขียนเด็กๆชอบอันไหนมากกว่ากันคะเขียนค่ะเขียนครับ เขียสีรอบระบายสีับระบามีใบงานถอไ่้มีใบงานถือไม้ถขาออกกียาพาออกกยาชอบออกกงกาไหมเด็กๆชอบครับชอบครับเ้จะพาออกกงกานะคะงทุกวันเลยไอรับเบม่ชอบ อ่าเดี๋ยวจะพาออกกําลังกายนะคะอ้านะคะยืดแขนยืดขาการยืดขานะคะการดิ้นเสียทุกอย่างนะคะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเดี๋ยวครูจะพาทําอ่าใครที่เสร็จแล้วชูใบงานให้คุณรูดูหน่อยชูนี่ใบงานใบงานแขนกระจ่ายถึงชูชูนัเสร็จทุกคนหรือยังโอ้ร็จวให้เจ้เองหน่อย เศษทุกคนเลยของมือให้ตัวเองผู้ขานุ่งตกแต่งด้วยอ่าโอเคใครเนี่ยยังไม่ยกให้คุรูผู้คานุ่งขอรับใบสีตกแต่งได้ไหมคะแต่งได้ค่ะอัฐวัตรครูไม่ตกแต่งนะคะบ่งขี้เกียจอัฐวัตรแก้วน้อยเปิดกล้องให้ครูดูงานหน่อยนัทกรอนนัทกรหนูดาดโอ้เป็นเศษขึ้นยืนอีกท อ,อ,อ้อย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 ครูครับไปงานผมไม่มีเดี๋ยวเขาจะาส่งให้ทีหลังนะคะหนูอยู่ห้องหนึ่งครับสอง,งะครับเดี๋ยวครูส่งให้นะคะหลังจากที่ครูสอนเสร็จเดี๋ยวครูส่งให้นะคะ เกจะมั่งไปเรียนนี้มาเรียนนะคะครูเช็คตามชื่อที่เข้าเรียนนี่นะคะมาเรียนทั้งหมด27คนนะคะวันนี้สองห้องนะคะ28คนไม่ใช่เลยครับ28กับครูไงครูไม่นับนะคะค่ะนักเรียน27กับครูหนึ่งเป็น28นะคะก็จะเช็คตามนี้นะคะอคนเอาเป็นหุนก่อ เด็กตอนใหมเรียนวิชาอะไรคะตอนเรียนภาษาตอนนี네้ใครเรียนสิทธิ์คะใครขอไม่รู้เรียนจ arrived, ีนค exactly right? ่ะม right. ีใครย so ังไม่เสิทจไหมคะมีใครยังไม่สิทธไหมตะเสร็จแล้วค่ะแล้็แล้วค่ะ เห็นทุกคนไหมคะเห็นทุกคนะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเจอกันนะคะเราเจอกันในการแบบเราจะออกกำลังกายเขาเจอาะสำหรับวันนี้เสร็จแล้วนะคะใครจะส่งให้นั่นแหละวันนี้นะคะนอนไปไมัเรียบสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดดีกว่าครับครับ